ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะ วันนี้ปินปินอยู่ที่ร้าน ทางรถไฟคาเฟ่บ้านโป่งนะคะ โอเค เป็นร้านอาหารเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย นี่ ไปเลยค่ะ นี่ก็คือภายในร้านนะคะ โอ้โห บรรยากาศที่นั่งสบายน่าดู โอเค เดี๋ยวรอคุณแม่เลือกอาหารเนาะ นี่นู่นก็เป็นเคาน์เตอร์ข้างนอกนะคะ โอเค นี่ก็คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ นี่เป็นเห็นทางรถไฟป่ะมิน่าเขาได้ชื่อทางรถไฟคาเฟ่อยู่ติดทางรถไฟเลย มีน้องหมานอนใกล้ๆทางรถไฟด้วย โอเค นี่ข้างนอกนะคะ
อีเวนต์
ไป
ร้าน
นู้นมีที่นั่งในสวนด้วยนะคะ เป็นซุ้มๆเนาะ
ไปเที่ยว
โอเค ตามปินปินไปเลย ที่นั่งในสวน โอ้โห ตอนนี้เรามาช่วงเช้าเลยนะ คนก็เลยยังไม่ค่อยมานะคะ นี่โอ้โห ที่นั่งมากมายร่มรื่นอ่ะ
เราจะพาไปใต้ไปเที่ยวทะเล
นี่ร้องเพลงอะไรคะ
แต่เรือละเว
ไปเที่ยวทะเลเหรอล่องใต้เหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะเพลงว่าใต้ คุณครูสอนให้เต้น
คุณครูสอนให้เต้นนะคะ
ตั้งแต่ เรียนกีฬาสีคุณครูตั้งให้เต้นแล้ว
อ๋อค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศที่นั่ง สวยอ่ะ ใครว่างๆก็แวะมานะ อยู่บ้านโป่งนะครับ ตามปินปินไปเลย มีป้าพาไปดูปลานะคะ ไปเลย โอ้โห โอ้ย อันนี้ปลาอะไรครับ ปลาช่อนอเมซอน ตัวเบ้อเร่อเลย 2 ตัว ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่กว่าปินอีก นี่ด้วย
มือปินกระเทียบเดียว
ใช่เนี่ย
เทียบกับมือปินสิคะ
โอ้โห อย่าเอามือจุ่มลงไปนะ มันกัดมือขาดเลยนะ
เฮ้ย ดูปลาช่อนด้วย
หนา
ที่ตัวเล็กเล็ก
อ่ะฮะ
ใช่ไหม
นี่โอ้โห ปลาหางนกยูงค่ะ ตัวใหญ่มากเลยเนาะปินเนาะ
รู้ไหมอันไหนคือพ่อหรืออันไหนคือแม่
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ปลาดูไม่เป็นเนาะ
ปินว่าอันนี้คือพ่อ
นี่มีคำเตือนนะคะ คำเตือนระวังปลาช่อนดุนะคะ โอ้โห
ดุแล้วห้ามเอามือจุ่มนะ
ใช่ครับมือจุ่มลงไปโหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิ ดูเขาดิ
น่ากลัว เฮ้ยตัวนี้ว่ายด้วย
อือฮึ
ตัวนี้เขาจะปลาแรดค่ะ
นี่ปลาแรดนะคะอยู่ในบ่อเดียวกับปลาช่อนอเมซอนเลย
นี่คือโซนของปลาแรด
ใช่ เห็นอีกตัวไหมปิน
เห็นแล้วค่ะ
อันนี้ตัวเป็นตัวที่3ใช่ไหมคะ โอ้โห ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ตัวใหญ่กว่าตัวอื่น
ใช่ โอ้โห อย่าเอามือลงไปนะ
เทียบกับมือปินสิคะ
<laughs> เทียบกับมือปินเนี่ยกินมือปินเข้าไปทั้งมือได้เลยนะ
กินทั้งตัวได้เลย
มาดูก็แค่ดูอย่างเดียวนะครับเด็กๆอย่าเอามือแหย่ลงไปนะปลาดุนะคะ
กินตัวปินได้เลยนะคะ
ใช่ ปินเจออีกหนึ่งตัวแล้วปินอันตัวนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลย
นี่ตัวใหญ่ ตัวที่สี่แล้ว ตัวที่สี่แล้วค่ะ
ใช่ตัวที่4ด้วยโอ้โห
ตัวที่สี่เหรอ
อันนี้อยู่ริมตลิ่งเลยนะอยู่ริมบ่อเลย
ถ้าเราตกลงถ้ารองเท้าว่าตกลงไปทำไง
รองเท้าตกลงไปเหรอ ก็ต้องทิ้งรองเท้าเลย
ปลาช่อนตากินแล้วตาย
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวเข้าไปดูอาหารกันเนาะ
ว่ามันจะมา
เจอปลาช่อนอเมซอนกี่ตัวครับวันนี้
สี่
4ตัวแล้วเจอปลาแรดกี่ตัว1ตัวโอเค
สี่ตัว
โอ้โหนี่มาเล่าให้คุณแม่ฟังใช่ไหมว่าไปเจอปลาช่อนอเมซอนมาใช่ไหมนี่รายการอาหารมาแล้ว
สี่ตัว ดูสิไม่เป็น
สปาเกตตี้ขี้เมาไม่ใส่พริกนะคะ
อันนี้เป็นพริกหวานไม่เผ็ด
โอเคพริกหวานไม่เผ็ดนะคะ
ดูมานี่โทมัสเทรนนี่โทมัสเทรนอะ
โอเค โทมัสใช่ไหมรถไฟโทมัส
โทมัสเทรนที่มันแปลงร่างเป็นแมงมุมได้ด้วย
อ่าเหรอโอเคค่ะ
นั่งไหนนั่งนี้ไม่ใช่เหรอนั่งนั้นแหละเรา
นี่เมื่อเด็กเจอสปาเกตตี้ขี้เมาของโปรดของเขา งำงำไม่พูดจาเลย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอเค
เป็นไงใช้ได้ไหม
โอเคใช้ได้นะ
อร่อยอร่อย
ไอ้ยะ อร่อยไหมคะร้านนี้อร่อย
แก้วสีพาสเทลมาด้วย
โอ้แก้วสีพาสเทลรู้จักสีพาสเทลแล้วเหรอคะ
รู้จักตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูนะคะยำสามสหายสามสหายนี่ก็คือปลาแซลมอนกุ้งหมูยอเนาะ
รู้ไห
อันนี้ใส่ปลาร้าด้วยนิดนึงใช่ไหม
มคะเขาจับปลามาจากบ่อเมื่อกี้นี่เหรอ
เหรอ
เฮ้ย
<laughs> นี่เมนูไข่ตุ๋นมาแล้วนะคะเดี๋ยวลองเปิดเลย
ไข่ตุ๋นน่ะ
นี่
นี่ไง
โอ้โห
โอ้โห
เอาไข่ตุ๋นน่ะ
ไข่ตุ๋น ร้อนๆเลยนะ นี่ไงไข่ตุ๋น
พี่ขอถ้วย
ไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะ
ไข่ตุ๋นไม่ชอบไข่ตุ๋น
โอเคเดี๋ยวคุณแม่ตักให้นะคะ
รอก่อน
แต่ไม่เอา
แล้วก็เมนูสุดท้ายแล้วนะครับหมูสามชั้นทอดโอ้โหนี่น้ำจิ้มแจ่ว น่ากินน่า
เขาจับปลามาจากไหน
ไปบอกเมื่อกี้แหละ
เนี่ยปลาจากบ่อปิน ปลาตัวใหญ่ๆเมื่อกี้เอามาแล่
เพิ่งเจอกันเมื่อกี้เอง
เพิ่งเจอกันเมื่อกี้เขามาอยู่ในจานเราแล้ว ใช่หรือเปล่าปินว่าใช่ไหม
มองกล้องเลย
ไม่ใช่นะคะ
มองกล้องเลยอ้ำเลยอ่า
ในฝีมือ
ตอนนี้เราก็กินอิ่มเรียบร้อยนี่คือฝีมือของเรา3คนนะคะ
พี่ปินกินหมดเลยนะคะ
โอ้โห
กินสปาเกตตี้คนเดียว
หมดเกลี้ยงทุกอย่าง
แล้วพี่กินสปาเกตตี้หมดคนเดียว
หมดคนเดียวเลยใช่ไหมสุดยอดอ่ะใส่กรอกอีกนิดนึง โอเค เป็นร้านนี้อร่อยนะคะ
อร่อย
ทางรถไฟคาเฟ่นะคะ มาซ้ำอีกไหมโอเคค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย